สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมการปรบมือ ตามอัตราส่วนจังหวะฉิ่งนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สาม อัตราส่วนนะครับ วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์ใกล้ๆตัวเราเองเลยก็คือมือเรา ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดเราอาจจะไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะใช้ในการฝึกซ้อมนะครับ คราวนี้มือของเราเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ก็คือ ด้านปลายเราให้แทนเสียงคำว่าฉิ่ง ด้านฝ่ามือเราแทนเสียงคำว่าฉับนะครับ คราวนี้ในการปฏิบัติในการกิจกรรมของอันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือปล่อยจังหวะสามัญก่อน นับ หนึ่งถึงแปด และเสร็จแล้วก็ต่อด้วยอัตราส่วนจังหวะ หนึ่ง ชั้น สอง บรรทัด สอง ชั้น สอง บรรทัด แล้วก็ สาม ชั้น สอง บรรทัด อ่ะ วันนี้ลองมาดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 หนึ่ง และสอง และสาม และสี่ และห้า และหก และเจ็ด และแปด และหนึ่ง และสอง และสาม และสี่ และห้า และหก และเจ็ด และแปด หยุด นะครับ อันนี้คือตัวอย่างในการปฏิบัติในเรื่องของอัตราส่วนจังหวะฉิ่งนะครับ ทั้งสามอัตราส่วนนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะ ปฏิบัติได้นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ดูคลิปแล้วก็อัดคลิปมาส่งครูกันนะครับ หวังว่าคงจะไม่ยากกันนะครับ อย่าลืมส่งคลิปให้ครูนะครับ